มือหนูนั่นแหละ
สวัสดียามเย็นนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็วันนี้ก็เป็นเย็นของวันเสาร์ที่ยี่สิบสาม
รักพ่อสักยี่สิบก็ได้ นะรักไม่ต้องมากแต่รักนานๆนะ
นะคะ ธันวาคมสองพันห้าร้อย
เนี่ย รักพ่อไม่ต้องรักมากแต่รักนานๆนะรักบ่อยๆอันนั้นบุญคนละอย่างกันลูก
หกสิบหกนะคะ เย็นวันนี้แอดเมย์ก็ มางานนะคะ วัด
อันนั้นบุญต่ออายุตัวเรา
งานประจำปีนะคะวัด
ตรงนี้บุญพ่อบุญแม่เรา
คูมะนาวหวานนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็
หนูอยู่ในท้องแม่กี่เดือนลูก
มีงานประจำปีนะคะ วัดคูมะนาวหวานนะคะอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัด
นะเก้าเดือนใช่ไหม แม่ไม่เคยบ่นแม่ไม่เคยว่า
อ่างทองนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
หนังหน้าท้องของแม่นั่นแหละเป็นร่มเงาให้กับลูก
ก็แอดเมย์ได้มาปิดทองตอนช่วงกลางวันแล้วนะคะก็
แต่วันนี้เรามาวัดภูมนาหวานเนี่ย
ทำวันนี้ก็ จะพามาดูนะคะ
เราก็สร้างร่มโพเป็นร่มเงาให้กับแม่สักใบนะ
ยามเย็นบ้างนะคะว่า ไฟนะคะ
โอ้ชื่นใจใส่เสื้อสีชมพูมาเลยนะแกเนี่ย
พามาชมบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ก็สวยงามนะคะพอยามเย็นไฟก็จะติดพรึบพรับพรึบพรับนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็
แสดงว่าแกเกิดวันอังคารใช่ไหม เดี๋ยวไปด้านบนไปเจิมรถเคราะห์วันอังคาร
ม
นะเทวีดาวันอังคารเนี่ยจะมีแปด
การละเล่นมีของเล่นของเด็กเล่นมีหลากหลายนะคะปิดทอง
นะจะมีแปดองค์แปดตนด้วยกัน นะเราก็ไปบูชากัน
มีการปิดทองแล้วก็จะมีงานฝังลูกนิมิตแต่ไม่ทราบว่า
นะบูชาจักปูชนียานัง
เมื่อไรนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะในงานก็จะมีปิดทองนะคะ
เอ ตัมมังปรมุตตมัง
ในโบสถ์นะคะตอนนี้นะคะ งานก็
นะบูชาบุคคลที่สมควรแก่การบูชา
หลากหลายนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะตอนนี้แอดเมย์ก็เดินนะคะ
นะก็จะเป็นมงคล บูชาพ่อบูชาแม่ก็เป็นมงคล
จะเดินพาเดินรอบๆโบสถ์นะคะเพื่อนเอ่อรอบๆโบสถ์นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
บูชาหลวงพ่อเชษก็เป็นมงคลครับ
ก็ยังเป็นโบสถ์เปิดนะคะไม่มีประตูนะคะ
นะบูชาโลงศพก็เป็นมงคลทั้งนั้นเนี่ย
ก็ยังไม่เสร็จสิ้นดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
เพราะโลงศพเนี่ยเราจะนำสิ่งที่ไม่เป็นมงคล
ปกตินะคะหลวงพ่อก็ จะอยู่แบบ
ให้กลายเป็นมงคล
กลางแจ้งนะคะก็จะไม่มีโบสถ์มีฝานะคะ
จะได้ติดตนในก็ตามตัว
ต่อมานะคะก็ จะ
คนเราเกิดมาเนี่ยมีเจ้าหนี้
ทำหลังคาครอบนะคะ เพื่อนๆแล้วก็
มีเวรมีกรรมมีทั้งนั้นเนี่ย
แต่ว่าก็จะไม่มี
จะทำบุญพอเงินพอทองก่อนเลยก็ได้
ยังไม่มีข้างฝาโบสถ์นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
หรือจะทำบุญสะเดาะเคราะห์ ในต่อชะตาที่โลงศพ
นี่การละเล่นนะคะการละเล่น ก็จะมีรำวงย้อนยุคนะคะ
หนูเกิดวันอะไรก็
ช่วงเย็นนะคะจะมีรำวงย้อนยุคตอนนี้ก็
อธิษฐานก่อนนะ ว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้าขา
จะเป็นช่วง เย็นอยู่นะคะประมาณ
วันนี้หนูทำบุญให้แล้วอโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วย
หกโมงนะคะตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นนะคะเวทีรำวงนะคะก็
แล้วก็ใส่ในโลงศพแบมือเคาะดังๆให้ถึงท้าวสักกะเทวราชเลยนะ
นะ ตั้งเวทีแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ตอนนี้ก็นี่นะคะ
โอ้นี่หนูใส่เหรียญไม่เป็นไรไม่โดนหัวเทวดาเขานะ
ด้านข้างนะคะด้านข้าง มีทำบุญลงศพด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวก็แอดเมย์ก็
แต่ไม่เป็นไรจ้ะลุงล้อเล่นลุงแบมือเคาะเนี่ย
จะมาทำเหมือนกันนะคะตอนนี้
เคาะลง
แอดเมย์จะทำคลิปรอบๆงานก่อนนะคะ
จะได้หมดเคราะห์เลย หนูมีเคราะห์ไหม หนูเคยหนามตำเท้าไหม หนูหนาวไหมหนาวก็ต้องมีเคราะห์
ก็มีอาหารการกินนะคะของใช้ของกินเยอะแยะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
เวลาหนูหิวก็มีเคราะห์ เวลาทะเลาะกับแฟนก็มีเคราะห์
วันนี้ก็
บางทีก็เลือดตกยางออกก็เคราะห์มากกันนะ
น้องสาวแอดเมย์ก็มาเปิดร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ
โอ้ยเสด็จพี่
ขายเสื้อผ้าขายน้ำดื่มนะคะงานก็จะมีประมาณ
เอาฝ่าพระบาทฟาดพระเกศจนน้ำพระเนตรไหลนองเลยนะ
ห้าวันห้าคืนนะคะ วันนี้ก็สามวันที่สามแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ
เออ เคราะห์เคราะห์
โอ
นะเดี๋ยว้เคราะห์เนี่ยมันจะหมดเคราะห์
ยเห็นปลา เห็นปลาหมึกนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
เอาต่อดวงต่อวาสนาต่อบารมีกันก่อน
ปลาหมึก ปลาหมึกย่าง
นะคนเ
ของเด็กเล่นนะคะ ของเด็กเล่น นี้ เสียงดังมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนั้นจะเป็นขนมจีนน้ำยานะคะ ขนมจีนน้ำยา นี่จะด้านหลังนะคะ ด้านหลังของพระอุโบสถนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ คงจะไฟคงจะสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลายามเย็นนะคะ ดูร้าน ร้านขนมจีนเอ่อก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเพื่อนๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ค่ะ ไปดูของเด็กเล่นนะคะเพื่อนๆค่ะ อาหาร ดูนี่เพื่อนๆมีอาหารน้องด้วยนะคะนี่ ว้าว น่ารักค่ะ นี่ โอ้ยน่ารักนะคะ ก็อาหารของน้องๆนะคะป้อนนะคะ พี่ปังปอนแล้วก็น้องปันปันนะคะ น้องกระต่ายนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะโอ้ยน้องหมูน่ารักมากๆเลย เขาก็จะไปทางด้านนี้นะคะ โอ้ดูน้องหมูดูน้องหมูนะคะ เออดูดูดูเด็กน้อยว้าย น่ารักนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยทานใหญ่เลยทานใหญ่เลยดูดิดูดิดูดิ อันนี้คือปลานะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาสอดปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ปลาสวยงามนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็ มี ตรงนี้ก็ขนมพ่นฟันนะคะ ขนมพ่นฟันนะเอ็มเอไม่ทราบว่าเป็นชื่อขนมอะไรนะคะอันนี้ก็น้ำผลไม้ปั่นนะคะแล้วก็มีปลาเป้าด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มีปลาเป้าด้วย ร้านน้องก็อยู่ด้านหลังนู้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ของดอง ยำของดอง ของกินของทานนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ งานประจำปีนะคะวัดคูมะนาวหวานนะคะเพื่อนๆค่ะ งานประจำปี ก็อาหารการกินหลากหลายนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวคืนนี้แอดเมย์จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปดู น่าจะเป็นรำวงย้อนยุคนะคะไม่แน่ใจนะคะ ก็เวทีอยู่ด้านหลังนู้นนะคะ อันนี้ชานมไข่มุกนะคะเพื่อนๆค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะชื่อร้านอะไรไม่ทราบนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เศรษฐีหมาล่านะคะ ร้านหมาล่าค่ะหมาล่า นี่ก็เป็นโคกนะคะโคกวุ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็งานโดยรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือไก่ทอดนะคะไก่ทอดซอสเกาหลีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะโอ้น่าทานนะคะ ข้าวหลามนะคะข้าวหลาม ว้าวนี่ก็ร้านผลไม้นะคะ หลากหลายวุ้นมะพร้าวนะคะมะพร้าวถอดเสื้อนะคะเพื่อนๆค่ะวุ้นมะพร้าวน้ำมะพร้าวสดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆค่ะเอ็มเมก็ เดินโดยสังเขปนะคะ <laughs> ไม่ทราบว่ารอบงานหรือยังนะคะก็เดี๋ยวเอ็มเมจะ ทำคลิปนะคะรำวงย้อนยุคตอนช่วงกลางคืนอีกทีนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ เอ็มเมก็พาเดินรอบๆโดยสังเขปดูงานโดยสังเขปก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็สำหรับ คลิปพาชมงานวัดนะคะเที่ยวงานวัดยามเย็นนะคะยามเย็นนะคะเดินเล่นยามเย็นนะคะมารีแลกซ์เดินเล่นยามเย็นนะคะงานประจำปีวัดคูมะนาวหวานนะคะไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นคลิปพาเดินชมรอบๆงานวัดคูมะนาวหวานนะคะอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงกลางคืนนะคะอาจจะมีพา ชมนะคะรำวงย้อนยุคอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้เมย์ต้องขอจบคลิปลงคลิปไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ